ตั้งค่าใน LINE OA ยังไง เปลี่ยน display ยังไง เปลี่ยนหน้าปกยังไง ทำรายละเอียดต่างๆยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพจสอนขายออนไลน์สไตล์ Meanday นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าบัญชี LINE Official Account ค่ะ เพียงคุณกดเข้าไปตรงคำว่า Setting นะคะ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยมันก็จะเป็นคำว่าการตั้งค่านะคะ มินจะบอกเลยนะคะว่าการตั้งค่าค่ะ ชื่อบัญชีแบบทั่วไปที่ไม่ใช่แบบพรีเมียมหรือแบบรับรองอ่ะจะแก้ไขได้ทุกๆ 7 วันนะคะ แต่ถ้าเป็นบัญชีรับรองแล้วก็พรีเมียมจะไม่สามารถแก้ไขได้เลยนะคะ สถานะนะคะจะแก้ไขได้ทุกๆ 1 ชั่วโมง รูปโปรไฟล์จะแก้ไขได้ในทุกๆ 1 ชั่วโมง ส่วนรูปหน้าปกก็จะสามารถแก้ไขได้เรื่อยๆนะคะ เรามาดูกันนะคะ เรามาตรงคำว่า Account นะคะถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นคำว่าบัญชีค่ะ เป็นรูปคนตรงนี้กดไปเลยนะคะ โอเคนะคะ หลายๆคนก็ถามมินกันเข้ามานะคะ มาดูกันนะคะคำว่า verification นะคะ status นะคะ หรือสถานะการรับรองนะคะ ก็คือของมินเนี่ย มันคือ unverified account นะคะ ก็คือเป็นแบบบัญชีทั่วไปนะคะ ส่วนตำแหน่งที่ตั้งนะคะ มันยังพิมพ์ว่าไม่กำหนดเนี่ยเราก็สามารถคลิกเข้าไปได้ สมมติใครที่อยากจะ verify account ให้เป็นแบบรับรองได้นะคะ ก็สามารถคลิกคำว่า verify this account ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เราจะไม่ได้มาสอนเรื่องการทำให้มันเป็นบัญชีรับรองนะคะ โอเคค่ะ ส่วน location นะคะ เราก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เราสามารถใส่ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ที่เราอยู่นะคะ เราจะปักหมุดก็ได้นะคะ จะเปิดแมปนะคะ แล้วก็ปักหมุดก็ได้ อย่างสมมติว่าของมินใช่ไหมคะ มินทำธุรกิจนูสกินนะคะ มินก็ search ก็ได้นะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ เห็นไหม มันก็จะขึ้นมานะคะ เราก็สามารถใส่ที่อยู่นะคะ ของการที่แบบเราอยู่ได้นะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ ออฟฟิศเราอยู่ตรงไหน เป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ ก็จะเกิดความน่าเชื่อถือได้นะคะ โอเคนะคะ ต่อมานะคะมินให้ดูนะ ต่อมานะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Account Detail นะคะ หรือภาษาไทยก็คือข้อมูลบัญชีนั่นเองนะคะ มันจะมีส่วนของคำว่า ID ค่ะ ID ของมินมันจะเป็น @ แล้วก็ meanday นะคะ ทุกคนอย่าลืมเข้าไปแอดไลน์แอดนะคะ เพื่อได้ติดตามนะคะ ข่าวสารต่างๆเนาะ มินจะบอกว่า ในส่วนของ ID นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ซื้อ Premium ID นะคะ มันก็จะยังเป็นตัวภาษาอังกฤษปนกับเลขปนกับตัวภาษาอังกฤษนะคะ มันก็จะจำยากใช่ไหมคะ แต่ถ้าสำหรับใครนะคะที่อยากจะมี Premium ID นะคะ ที่เป็นชื่อที่เราตั้งเพื่อการจดจำง่ายๆนะคะ เราก็สามารถคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปทำเป็น Premium ID ได้เลย เดี๋ยวการทำ Premium ID นะคะ เดี๋ยวมินจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ส่วนต่อมานะคะแชทค่ะ มันจะมีส่วนของ Chat Setting นะคะ มันจะมีสี menu bar ค่ะ ก็คือเป็น Chat Wallpaper นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราอยากให้ Wallpaper ของแชทเราอะค่ะ เป็นสีอะไรนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ Group and Multi-Person Chat นะคะ หรือการเข้าร่วมในแชทนะคะ เราจะเปิดก็ได้นะคะ ก็คือการ setting เนี่ยค่ะ มันจะเป็นการ setting ว่าให้เราสามารถคุยกันเป็นกลุ่มได้หรือเปล่านะคะ ในนั้นนะคะ จะเปิดหรือว่าจะปิดก็ได้ ถ้าเปิดมันก็จะตึ้งขึ้นมานะคะ แล้วก็จะ save ให้เรานะคะ แต่ถ้าเราไม่เปิดก็ได้นะคะ โอเคนะคะมินให้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนึงนะคะ ส่วนในการของการแชทเนาะก็คืออนุญาตนะคะ ให้คนที่ติดตามบัญชีเราเชิญเข้ามาตั้งกลุ่มแชทกับเราได้หรือไม่ก็คือเอาง่ายๆ สามารถเชิญ LINE แอดของเราเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มได้หรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติเราไม่อยากมินก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันเป็น LINE สำหรับติดต่อธุรกิจหรือว่าสั่งซื้ออะไรพวกนี้เนาะก็แนะนำให้ปิดจะดีกว่านะคะ โอเคนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะเรื่องของสี menu bar จะปรากฏตามปุ่มเมนูต่างๆในห้องแชทนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะ delete account หรือตัวสีแดงๆข้างล่างนี้นะคะ มันคือการลบบัญชีค่ะ อย่าเผลอไปกดลบนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของการ setting นะคะ มินบอกเลยนะคะว่ามินให้ข้อมูลสักนิดนึงค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเราเป็นโล่สีอะไรนะคะ โล่สีเทาเนี่ยจะเปลี่ยนข้อมูลได้เรื่อยๆเลย แต่ถ้าเป็นบัญชีที่ผ่านการรับรองโล่น้ำเงินนะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนชื่อนะคะ ได้อีกนะคะ เพราะว่ามันถือว่าร้านค้าเราถูกรับรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคิดชื่อให้ดีก่อนที่จะทำบัญชีแบบรับรองนะคะสำหรับบทเรียน LINE LOA มินก็ขอจบ section นี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย
โอเคนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนลองเอาไปทำแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ Line Official ของคุณจะได้มีการตกแต่งมีการตั้งค่าอย่างสวยงามนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะเป็นตัวแทนออนไลน์สมัคร dealer นะคะ หรือสมัครตัวแทนแบบอิสระนะคะ คุณก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาในลิงก์ Line แอดที่มินแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย